ในสมัยพุทธกาล พระเจ้าประเสนทิโกศลเสด็จพระภาพพระนคร ระหว่างทาง พระองค์ทอดพระเนตรเห็นหญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่บนเรือนสูง เพียงชำเลืองเห็นครั้งเดียว ก็ทรงเกิดความกำหนัด จึงให้ตามสืบว่าเป็นหญิงใด เมื่อทราบว่าหญิงนั้นมีสามี พระองค์ก็มีความคิดอยากได้มาเป็นของตน จึงเรียกสามีของหญิงนั้นมาพบ แล้วสั่งให้มารับราชการใกล้ชิด หวังจะหาโอกาสลงโทษ แล้วริบภรรยา จึงมอบหมายงานที่ไม่มีทางทำได้สำเร็จ สั่งว่า เจ้าจงไปที่ปลายน้ำ ห่างจากเมืองออกไปห้าโยชน์ จงนำดินสีอรุณ ดอกโกมุตและดอกอุบลมาถวายในเวลาเย็น ถ้าไม่ทันเราจะลงอาญา ชายผู้นั้นตกใจ เพราะรู้ดีว่าสิ่งที่สั่งนั้นอยู่ในแดนของพญานาค ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะหาได้ แต่ก็ไม่กล้าขัดรับสั่ง เมื่อกลับถึงบ้าน ภรรยากำลังหุงข้าวอยู่ เขารีบถามว่า อาหารเสร็จหรือยัง นางตอบว่ายังอยู่บนเตา ชายผู้นั้นไม่อาจรอได้ จึงให้ภรรยาตักน้ำข้าวที่กำลังเดือด รวมกับข้าวแฉะๆ แล้วรีบออกเดินทาง ระหว่างทาง เขาแบ่งอาหารนั้นให้ผู้ร่วมทางกินเล็กน้อย และโปรยลงในแม่น้ำ พร้อมอุทิศส่วนบุญว่า ขอเหล่านาค ครุฑ เทวดาทั้งหลาย ผู้สถิตอยู่ณแม่น้ำนี้ โปรดรับส่วนบุญจากทานที่ข้าพเจ้าได้ทำเถิด พระราชาทรงสั่งให้ข้าพเจ้านำดินสีอรุณ กับดอกโกมุตและดอกอุบลมาถวายในเวลาเย็น ถ้าท่านทั้งหลายอยากได้บุญนี้ โปรดช่วยนำของเหล่านี้มาให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด พญานาคที่อยู่ในลำน้ำได้ยินเสียงนั้น จึงแปลงกายเป็นชายชรา มาถามความแล้วขอส่วนบุญจากชายผู้นั้น ชายผู้นั้นตอบว่า เราให้ พญานาคถามซ้ำถึงสามครั้ง เขาก็ตอบเหมือนเดิม พญานาคจึงมอบดินสีอรุณ ดอกโกมุตและดอกอุบลให้ครบถ้วน ชายผู้นั้นดีใจ เรียบกลับเมือง แต่เมื่อมาถึง พระราชาได้สั่งให้ปิดประตูเมืองตั้งแต่ตอนกลางวัน เพื่อกันไม่ให้เข้า ชายผู้นั้นจึงเข้าเมืองไม่ได้ เดินวนอยู่จนค่ำ แล้วตัดสินใจไปพักค้างคืนที่วัด ในคืนนั้นเอง พระเจ้าประเสนทิโกศลบรรทมไม่หลับ กลางยามดึกได้ยินเสียงดังมาจากทิศทางหนึ่ง เสียงนั้นมีเพียงสี่คำ ทุ สะ นะ โส พระองค์ตกพระทัย คิดว่าอาจเป็นลางร้ายที่จะถึงพระชนชีพ รุ่งขึ้นจึงให้เรียกพราหมณ์มาทำนาย พราหมณ์ทูลว่า เสียงนี้หมายถึงอันตรายใหญ่ จะมีภัยถึงชีวิต ต้องบูชายัญสัตว์อย่างละหนึ่งร้อย ทั้งช้าง ม้า วัว แพะ แกะ และมนุษย์ชายหญิงอย่างละร้อย เพื่อแก้เคราะห์ พระราชาเชื่อคำพราหมณ์ จึงให้จับสัตว์และมนุษย์จำนวนมากเตรียมไว้ฆ่า เสียงร้องไห้ของผู้คนดังไปทั่วพระนคร พระนางมัลลิกาเทวีทรงทราบเรื่องจึงเข้าเฝ้าแล้วตรัสว่า ข้าแต่มหาราช พระองค์จะได้ชีวิตของตนโดยการฆ่าชีวิตผู้อื่นนั้นไม่สมควรเลย ขอพระองค์เสด็จไปทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะดีกว่า เมื่อทั้งสองเสด็จไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า เสียงที่พระองค์ทรงได้ยินเป็นเช่นไร พระราชาทูลว่า เสียงว่า ทุ สะ นะ โส พระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า
อย่าทรงหวาดกลัวเลยมหาราช
อันตรายไม่มีแก่พระองค์ เสียงนั้นมิใช่ลางร้าย แต่เป็นเสียงของสัตว์นรกสี่ตน จากนรกโลหะกุมพี นรกโลหะกุมพี เป็นนรกขุมหนึ่ง เต็มไปด้วยไฟเดือด สัตว์นรกเหล่านี้ต้องตกอยู่ในหม้อเหล็กที่เต็มไปด้วยโลหะหลอมร้อน ลึกถึงหกสิบโยชน์ เมื่อถูกไฟแผดเผา ก็จมลงสู่ก้นหม้อนานถึง สามหมื่น ปี แล้วลอยขึ้นมาถึงปากหม้ออีก สามหมื่น ปี พอเงยหัวขึ้นได้ ก็ปรารถนาจะพูดคาถาสำนึกบาป
แต่พูดได้เพียงตนละอักษร
ตัวแรกพูดว่าทุ ตัวที่สองว่าสะ ตัวที่สามว่านะ ตัวสุดท้ายว่าโส พูดเสร็จก็จมกลับลงไปอีก ทั้งสี่ตนนั้นเคยเป็นเศรษฐีในอดีตสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า เมื่อมั่งมีสีสุขกลับประพฤติผิดศีลข้อสาม คือล่วงภรรยาผู้อื่น ตายแล้วจึงต้องไปไหม้อยู่ในอเวจีมหานรกตลอดพุทธันดรหนึ่ง พอสิ้นกรรมจากอเวจีก็มาเกิดในโลหะกุมพีนรกหนีต่ออีก
พระพุทธเจ้าจึงตรัสพระคาถามีใจความสำคัญว่า
ราตรีของผู้ไม่หลับย่อมยาวนาน ระยะโยชน์ของผู้เหน็ดเหนื่อยย่อมไกล และสังสารวัฏของคนพาลผู้ไม่รู้สัจธรรมย่อมยาวนานที่สุด เมื่อพระเจ้าประเสนทิโกศลได้ฟัง ก็เกิดความสังเวชว่า แม้เราจะยังไม่ทำผิดศีลข้อสาม แต่เพียงแค่คิดปรารถนาในภรรยาผู้อื่น ใจก็ร้อนระอุเช่นนี้ ชนทั้งสี่ที่ล่วงจะทุกข์เพียงใดหนอ จึงทรงสำนึกและตั้งใจว่าจะไม่คิดในทางผิดอีกต่อไป พระราชาทรงเลิกบูชายัญทั้งหมด โปรดให้ปล่อยสัตว์และมนุษย์ที่ถูกจับมา ประชาชนต่างยินดีสรรเสริญพระนางมัลลิกาว่าเป็นผู้มีปัญญาใหญ่ ช่วยชีวิตคนทั้งเมืองไว้ ส่วนชายสามัญผู้นั้นเมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ในวันนั้น จิตใจสว่างขึ้น บรรลุโสดาปัตติผล เป็นอริยบุคคลชั้นต้นในพระศาสนา
ข้อคิดธรรมะ หนึ่ง ไฟราคะ พาให้คนทำผิดได้ง่าย ความกำหนัดทำให้กษัตริย์คิดเอาภรรยาผู้อื่น และพร้อมจะยกอาชญาเพื่อหาช่องโทษ ราคะทำให้สติหลุดและศีลพร่อง สอง ศีลข้อสามหนักจริง เปรตสี่ตนร้อง ทุสะนะโส เพราะวิบากผิดศีลข้อสามถึง สองหมื่น ปี รับกรรมหนัก ยืดยาวถึงนรกอเวจี โลหกุมพี สอนว่าสุขชั่วคราวของกาม แลกทุกยาวนาน สาม ปัญญาเหนือพิธี ปุโรหิตเสนอให้ฆ่าสัตว์เซ่นไหว้ แต่พระนางมัลลิกาชี้ให้อาศัยพระพุทธเจ้า แสดงว่าปัญญาตามธรรม สี่ บุญมีอำนาจเมื่อประกอบด้วยเจตนาดี ชายหนุ่มทำทาน ระหว่างเดินทาง แบ่งพัดให้คน สัตว์ แล้วอุทิศส่วนกุศล จึงได้นาคช่วยนำดินสีอรุณ ดอกโกมุต ดอกอุบลมาให้ ห้า สติในยามคับขัน เมื่อทางโลกตัน เขาเข้าหาวัด ได้ที่พึ่งทางใจ นี่คือการรู้จักหันกลับหาธรรม หก ฟังธรรมแล้วเปลี่ยนใจเปลี่ยนชีวิต พระราชาได้ฟังโทษแห่งกาม จึงเลิกคิดเอาภรรยาผู้อื่น ชายหนุ่ม ฟังธรรม จนบรรลุโสดาบัน ธรรม เปลี่ยนจิต เปลี่ยนทางเลือก
ขออนุโมทนาบุญกับคุณปัญจพัฒน์วัจนะอุดมสิทธิ์และครอบครัว ผู้สปอนเซอร์หลักสนับสนุนการทำคลิปธรรมะเรื่องนี้ เผยแผ่เป็นธรรมทานด้วยนะคะ
ชอบฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกแบบสรุปให้เข้าใจง่าย ให้กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานนะคะ